เอาลงไปหยังเอกลงไปยังในน้ำบ่เนี่ย ลงไปอีหยังอ่ะ เกือบหาย แม่ <laughs> เกือบก็เสียเมียก็หาย ตายบ่หันบัน เฮ็ดจังได๋น้อบัดนี้เนาะ
ลงไปทำอะไร
<laughs> เกือบจังได๋เข้าไปอยู่พุ่น
เห็นตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้ บ้าเราก็ดึกเกือบทิ่มเล่นวะ แม่ เป็นแต่ได้ตนพี่น้อง ศูนย์ให้เมีย เกือบเสียเมียหายพร้อม ตายตายตาย เห็นแล้วไหมน่ะ
พุ่นแม่พุ่นแม่ร้อย
หามันเห็นหามันเห็น
นั่นแม่นบ่นั่นข้างหลังอ่ะ เห็นบ่ บ่แม่น
คนฟางฟางไปทุกที่ทุกเด่นเลย อืม
เอาไว้แถวนั้นก่อน เอาขึ้นมาเออ โอ้
ศูนย์ให้ ศูนย์ให้เมียอะไรโยนเกือบถิ่มลงน้ำเลย เดี๋ยวลงเลยเก็บผักบุ้งมากินน้ำเด่น <laughs> ผักบุ้งจะมาย้อนงามก็ดอกเดียว เอาเงินไปเลย
จำเหตุการณ์ไม่ได้เลย
อืม
มันมีลงหนองเหรอ
คนฟิวขาดเป็นสิแหละ หาพ่อหาพ่อ หาบ่สั่นก็ขันคู่สาไปเลยสาน้ำออกไปเลย
เอก เอาตัวมาหาไปทั้งคุณ
ไปไปยังเอาเงินมา
ไหน ผู้เดียวนั่น
จะลงมาแล้วเนาะ
สี่พัน เห็นแล้วไปเห็นแล้วเนาะ โอ้มุนเอเลวันบกกล้วย <laughs> หญ้าก็มุนพ่อหญ้า อ้าว
หายังหาแมงดาบ่
<laughs>
หาแมงดาบ่
เอาตั้งสติให้ดีตั้งสติให้ดี
บวกกล้วยนอน
ระบายความในใจ ระบายความไข้ <laughs> มึงจื้อบ่ มึงอย่าจื้อ เป็นจังได๋ซะแท้ <coughs>
เกือบพูดอย่างเขาไผ่มาดิผมยังไม่เข้าใจแล้วกูได้มาเนี่ย
เอาใส่หอยมาซั่น
ไม่รู้
โอ้ย พ่อเกือบของเจ้าของแต่ว่าเกือบคู่ที่ใส่มาจะเป็นของไผพะนะ โอ้คนฟิวขาดมันเป็นจังซี่ตัวนี่เนาะ บ่ถือไผคือดูดีเนาะเอกเนาะ <coughs> เรื่องจังซี่นี่หนักหนาสาหัส
เกือบพูดเลย
<coughs> ของผู้ใดก็มาเอาเด้อว่าซั่น มาเอาเด้อเกือบผู้ใดนี่
ตกกันขึ้นไผเนี่ย
บ่ไปส่งเด้อว่าซั่น
มันเอาไปส่งผู้ใด
มันเกือบน้อยติ
น้อย เกือบไผเนี่ย รองเท้าใคร ฉันใส่มา อ้าว
บ่ฮู้จักคือกัน <laughs> ไปไปหาอาบน้ำอาบในเฮา อาบน้ำอาบใน ก่อนรถสิออก ครับสำหรับมื้อนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับพี่น้องครับ อยู่บ้าน หนองลิงหูครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิเดินทางไปกะนวล มื้อแลงนี่เล่นอยู่กะนวลนะพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจแฟนคลับ เอฟ ซี ไก่ๆนะครับ ที่กระนวล สำหรับมื้อนี้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นมานี่สิมาเอาอีหยังนี่
พ่อพญาพักผ่อนเด้อพ่อพญาเอ้ย
เห็น แม่พญาถามหาอยู่
มาเอากระเป๋าตังค์สิไปอาบน้ำโอ้บ่ได้แท้โอ้ย
เห็นยัง
โอ้
พ่อ
กำลัง
พ่อพญาพักผ่อนเด้อ
เข้าล็อกไผล็อกมันแล้วครับพี่น้องครับ พร้อมที่สิเดินทางแล้ววันเถอะ เดี๋ยวแต่พอพญาอาบน้ำก่อนทานเลยเด้อ
สวัสดีครับ
โผล่หัวมานี่มันพอดีนี่ <laughs> โอ
น้ำบ่อาบครับนอนแล้วเมื่อยหลาย
้ย การใช้น้ำเบาครับพี่น้องครับพอพญาบ่ได้ดอกคนสะอาดคืออีตายนี่พอพญาต้องอาบน้ำ
เขาว่าคนสกปรกอาบน้ำ
อุ้ย แม่นบ่
เออ
เอาซั่นบ่
คนสะอาดเขาบ่อาบเลย
อืมเอามันสิบ่อาบซะ
คนสะอาดเขานอนเฉย
เดี๋ยวก็อยู่ทวงว่าคน คนสกปรกโอ้ย
คนสะอาดเขานอนเฉยอยู่
เขาเขาว่าหาแต่ <coughs> อาบยากกันบ่
เออ <laughs> คนสกปรกตัวอาบน้ำ
อาบดูคือคนสกปรกกันเถอะ
อาจารย์ดนตรีสะอาดทุกคนครับ
อืม
พ่อไม่อาบสักคน
พอบ่อาบทุกคน
ร่วมข่อยน้ำ
บ่พญา
<laughs> ครับ
เขาเดินทางไกลบ่มือนี่ไกลคือ
ประมาณร้อยโลครับประมาณร้อยกว่าโลนี่แหละ
ร้อยกิโล
อ๋อ
ร้อยต้นๆนี่แหละ
ร้อย ร้อยเก้าโลร้อยสิบโล
ประมาณนี้แหละ บ่บ่บ่ไกลบ่ไกลเดินแล่นทางมิตรภาพเลย
จ้ะ
บ่ายสามเมื่อ
แล้วไปเลี้ยวอยู่ น้ำพอง
อืมย้อนลงย้อนลงไปพุ่นตัวนี้
เลี้ยวลงเหล่าเขาไหม ครับไปเลี้ยวลงเหล่าเขาเลยมันสิยิงตรงเขากันนู่นเลย มันแล่นง่ายกว่ากัน <coughs> ไออาบน้ำพี่น้องครับ ไป
ไม่พ่อมาถ่าย
ปาด สิฮอดคิวง่ายบ่เลยนี่ อ้าวท่านนี่ไปกินข้าวครับพี่น้องมัน อาบน้ำแล้วบ่นี่
อาบเรียบร้อยแล้วผมตะหนาเพียง
ที่ โอ้โอ้ได้ยังกิน
ไม่ไม่อาบแล้ว
ปาดกับข้าวพี่น้องมันจะสอน
เขาก็จะเริ่มว่าว่าไง
เพราะว่าไง
น้ำมันแก้วเนี่ย น้ำมันแก้วของเขา
งานอยู่ สังเกตว่าคือ
ไม่คนยิ้มเลย
เพื่อสิอาบเปล่าเนาะมัน
ไม่ได้เก่งน้อยใส่ถุงไง
มามากิน
อืม เอาขึ้นไปแล้ว
อิ่มเยี่ยมแล้วก็ออก
กินแล้วบ่โอ้แสดงว่ากินแต่โดนตัวนี้
ตามหาหมูเจ้าอยู่กับบ่มา
โอ้เจ็บของหัวกันแล้ว
เอามาหลาย
เอานี่คือกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่น้องครับ ต้องซิมเขาจังน้อยก่อนจังค่อยสิอาบน้ำเพราะว่าคิ้วยาวเหยียดขนาดเลย คือสิบ่ได้อาบง่ายห้องน้ำมีห้องเดียว
สิบวันแล้ว
อิ่มแล้วเนาะ โอ้ย
ไล่อาจารย์บัง
เราอิ่มแล้วโอ้ ตำหูจะไปกินเที่ยงวะเนี่ย
เดี๋ยว อยากกิน
โอ้ หนุมานทรงเครื่อง วันถวยว่าเนี่ยบ่ โอ้ยนี่น้อย
เลยเดียวนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยววัน
ๆไม่เงี้ยวกันจะไปตั้งหมดได้ น้ำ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 เจ้าวัน
อืม
น้ำบ่ได้เอามาน้ำ
เยอะเยอะเยอะ ต้องมีตะเกียงงอน
เขาเอิ้นแกงนี่คืออะไรยัง
คอยไปถามดูพระพระตำหนักเท่าแล้ว
โอ้ ภาษาพระตำหนักบ่ติ
ไปถามอยู่พระตำหนัก
อ่า ไปไปไป สอนเชื่ออย่านั่งเลย
ไปไปจองไว้ไปจองไว้เร็วๆนี่เขาจะเอาดอย
บ่ได้ง่ายเด้อบ่ได้ง่ายเด้อคิวน่ะ
รถแห่ที่รับมันเป็นทหารเลย การเรียนใต้ มาเรียกที่ห้ารถที่รับพี่ เขาได้น้ำมันน้ำน้ำมันน้ำไฟหน่อยเขาได้รถรถแห่จะเป็นปิกอัพ
โอ้ ไงน้ำพ่วงอยู่เลย
นี่บ่
นี่กวางทุกเป็นเสียเลยเลยทั้งนั้นเลย หัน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 มีอ่ะคือเบิ่งรถรถแห่ปิกอัพ
เอาเครียดดีด้วย มากินกิน
มันจะพลิกมันจะพลิกกับพลิกพลิกดึงสายลำโพงออกนะ
พอกินอิ่มซะเกินค่อยเปิด
ไม่ยังดอก อันนี้ดูขึ้นเต้นตอนกินข้าวนี่นะ
นั่น
ออกมากับจากมาโพดจากมาโพ
อืมเพิ่นก็ว่าคนหลายน่ะ
คือเป็นไม่ยิ่งเมียนภาษาบ่ได้ก็ได้
อ้าวพ่อใหญ่นี่ก็ดีเนาะ
อืม
มันจะมีน้ำ
โอ้ย
ผู้ใดอยากมาโพ
ผู้ใดมาบ่
ต้องเอาว่าให้ก็
นี่เขาเอิ้นปลาแดกถ้วยเก่าครับพี่น้องครับ ไปใส่ก็มาตายปลาแดกถ้วยเก่าคือเก่า
เพื่อนวันล่ะ
<laughs> เฮ้ย โบราณเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้
ที่เขาเนาะหมกปลาแดกข้างในเนาะอืมเนาะ
ตอนนี้ไม่มี จำอะไรแล้ว
พวกไปอ้อมมาสิก็มาตายปลาแดกถ้วยเก่าคือเก่า
ไปใส่เงิน เอามาตัวสันสัน
สดยามใดแซ่บมันเลย อ่ะแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินเด้อนะครับ ครับผมขอบคุณครับ อย่าลืม
นี่แกงเห็ดอันนี้แกงหน่อไม้ตัวนี้ นึกว่าแกงเดียวกัน
มามา มาเลย